อืม มันก็ทางหลัง
บ่ไปฮอดเตะทางงาน
อืม
ไอ้นนท์เจ้าออกเฮ็ดหยังอะ
ดังไฟ ดังไฟ จี่บักหอยครับบาดนี้ ดังไฟจี่บักหอย
อีหลีแม่นบ่
แต่โตต้มนั่นต้มนั่นกินหมดแล้ว
สุดสองครับสุดสอง
ยกยกแรกเพิ่นไปแล้วต้ม ต้มบักหอยครับต้มบักหอย บักหอยนั่นแจ่วแซ่บแซ่บจนว่าหมดถ้วย งานโฟร์แมนคือเก่านั่นล่ะ โฟร์แมนตัวน้อยนี่ซุมนี่เพิ่นลูกน้องเพิ่นดอกนี่ลูกน้องโฟร์แมนดอกนี่
นี่
นี่ลูกน้องเพิ่นนี่นี่นี่
เบิดถึงเบิด
นี่ลูกน้องเพิ่นนี่
กูยังเหรอ
นี่นี่
กึ่งเบิด
มีแต่ลูกน้องเพิ่นน่ะนี่นี่นี่
พักผ่อนนะครับ
ไอ้โฟร์แมนเพิ่นพักผ่อนล่ะโฟร์แมนเพิ่นลูกน้องเพิ่นมาจี่บักหอยกันฉลองกันนะตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับในช่อง YouTube ครับ ขอบคุณครับ